นับตั้งแต่คุณนายจำปีแล้วนะ โอ้ย เอาคนการคนงานมา แทนที่ว่าสิซอยไม้ซอยมือโยโกะซิสะเกได้บ่มีเลย เฮ็ดงานอยู่ออฟฟิศนี่ก็ต้องมาซอยอีดักแด้ดูดส้วม มาซอยล้างจานแล้วเบิ่งมือจนเมือกเปียกจนเมือก ดักแด้เอ้ย ดักแด้ แด้เอ้ยแด้ โอ้ย หาดูดส้วมซะอีดักแด้ก็ได้ นั่นมาหายไป คุณนายจำปีนะตอนนี้หลงหลาย หลงคนการคนงานใหม่ ฉันนี่อุกใจจักสิเฮ็ดอีแบบใดดี แด้ไปไสน้อนี่น้อ ดักแด้เอ้ย โอ้ย อีภาคนี่ ดูดส้วมไปแล้วก็สิแล้วนั่นน่ะ
แหม เฮ็ดซอยแค่นี้ก็ไอ้น้อเพื่อนฝูง
เพื่อนซื่อๆ อย่าว่าฝูง บ่แม่นหมาจิ้งจอกเด้นี่
แหม เฮ็ดซอยหมู่พวกนิดๆ หน่อยๆ ถ้าเป็นตกอกตกใจแค่นี้ก็สิล้มสิตายอีห่านี่
กะกูเคยเฮ็ดแต่งานออฟฟิศเนาะ บ่เคยเป็นขี้ข้า
กูเห็นมึงเป็นหมู่กันเนาะ กูจังใส่อีห่า โอ้ย กูไปดูดส้วมกันมึงล้างจานแค่นี้ก็สิล้มสิตายเนาะอีอันนี้
ล้างจานจะได้มื้อนึงมื้อละแปดกะละมังพุ้นน่ะ
กะล้างไปเพียงกูยังดูดส้วมมื้อละแปดโบกกูยังดูดได้เนาะ
กะซ่างกะซ่างเถาะ จะได้กะตามสักมื้อนี่นั่นน่ะ คุณนาย โอ้ย กูมาอุกอังเอาแท้
กูว่าเฮ็ดจังซี่ซะ มื้อนี้เฮามาเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่นี่ ใช้มันดีๆ ซะเถอะเนาะ
เฮ็ดการเฮ็ดงาน
มึงไปเฮ็ดคนละหม่องเด้อ มึงไปเฮ็ดฝั่งพุ้นซะ
ใช่
ไปล้างจานอยู่ฝั่งพุ้น กูสิดูดส้วมอยู่ฝั่งนี้ แม่นบ่ล่ะ เอาสิ สมพงษ์ ให้มึงนั่งเฮ็ดงานอยู่นี่เด้อล่ะเด้อ เกิดคุณนายมาพ้อมันสิบ่ดี เอี้ยสิไปเฮ็ดอยู่
แม่นอยู่
แก่พุ้น เอี้ยไปก่อนเด้อล่ะ
เจ๊ เจ๊ เจ้าอย่าฟ้าว ข่อยปรึกษานี่ ข่อยปรึกษากับเจ้านี่
เออ ปรึกษาหยังล่ะล่ะ
เจ้าแปลกใจนะบ่เดี๋ยวนี้
แปลกใจอีหยังก่อนค่ำ
คุณนายจำปี
โอ้ย พอเว้าเรื่องคุณนายจำปี เอี้ยคิดออกทันที
คิดว่าจั่งใด
เดี๋ยวนี้กูเริ่มจะน้อยอกน้อยใจกูแล้วดิ
น้อยอกน้อยใจ
เฮ็ดงานงอกงอกงอก มึงว่าสันเฮ็ดแน่บ่เฮ็ดแน่ คุณนายจำปีมาฮอดปุ๊บซื้อแต่น้ำเป๊ปซี่มาให้มึงกิน
โอ้ย
บัดกูว่าสันอยากพอตายให้แต่น้ำแข็งเป่า
เพิ่นคนใจดี
ใจดีก็ใจดีแต่มึงพอเด็ก กูขอบ่ได้บ่ให้กินจักเทื่อ นั่น เพราะว่ามาแล้ว
ดักแด้
กูว่าคุณนายต้องมีอิหยังดีๆ กับมึง
มื้อวานนี่ มื้อวานนี่ให้เงินข่อย 500
ให้เงิน 500 นั่น กูว่าแล้ว
บอกว่าข่อยบ่มีเสื้อผ้าเพิ่นว่า
บัดกูขอบาทเดียวไปเติมก็บ่ให้กูสั่น จังซี่ล่ะมึง นี่มาอีกแล้ว กูว่าคุณนายจำปีต้องมักมึงล่ะ
ดักแด้
จ้า
ไหนดูสิ
หยังคะ
ใกล้จะเที่ยงแล้วนะ จังใดจังบ่ให้คนงานพักเที่ยงนั่นนะ
ว้าย คุณนายขา หนูดักแด้ว่า การทำงานต้องให้มันคุ้มค่ากับเงินที่คุณนายจ้าง ก็เลยให้ตรงเพะค่อยเที่ยงค่ะ
ดีมาก
ว้าย คุณนายขา หนูดักแด้หิวน้ำ ขอเป๊ปซี่กินแน่ค่ะ
เสียใจเด้อค่ะ
เอา
กูบอกให้ไอ้โกเตรียมออกมาเพื่อที่จะให้ผู้นั้นดูดค่ะ
เอา หนูกะอยากคือกันเด้ค่ะ
อมน้ำแข็งเป่าไป
โอ้ย จังซี่แหละกูว่าแล้ว จ้ะ สมพงษ์จ้า
ถ้าขยันป่านนี้ปีนี้ สงสัยฉันจะพิจารณาให้เธอนี่ <laughs> พนักงานดีเด่นนะ
ดีใจจังเลยค่ะ คุณนายค่ะ
ถ้าอยากเป็นพนักงานดีเด่น พุ้นนะ ห้องน้ำบ่ทันขัด
เอ้า
ส้วมบ่ทันดูด
เออ
ตั๋วกูได้เนี่ย ว่าเฮ็ดแล้วเบิดซุอย่าง ไปเบิ่ง
โอ้ หนูไปเบิ่งอีกก็ได้เด้อค่ะ
ไปเบิ่ง
ละ
เฮ้ย
มึงจ่งน้ำแข็งไว้ถ่าเอื้อยแหน่เด้อ เอื้อยสิอยู่แถวนี้ มีปัญหาหยังปรึกษา
เจ้า
เปาบุญจิ้นได้
อย่าไปไกลเด้อ
ละ
ข่อยเริ่มบ่มั่นใจโตข่อยแล้วเด้
คุณนายนี่ต้องมักมึงแน่นอนล่ะ มึงเชื่อกูบ่
เจ้าอย่าเว้าดังหลาย
ไอ้บ่เว้าดังดอก คันได้คุณนายนี่เป็นเมียมึงแจ๋วเลย เอื้อยสิอยู่นี่เด้อล่ะ
คุณสมพงษ์
ปาด คุณนายครับ มื้อนี้คุณนายคือแต่งตัวสวยเป็นพิเศษเลยครับ
สวยบ่คะ สวยบ่
สวยครับ
อีหลีนี่ติ
มีสง่าราศีสมกับเป็นคุณนาย คนมั่งมีเศรษฐีเงินทองเนาะครับ
ค่ะ คุณสมพงษ์คะ
ครับ
มื้อนี้จำปีตั้งใจมาถามข่าวเบิ่งอ้าย
ถามข่าวจังได๋ครับ
ตั้งแต่มาเฮ็ดงานอยู่นี่มีแนวใดหนักใจแน่ มีแนวใดให้ซอยแก้ ขอให้อ้ายนั่นว่ามา เว้าสู่จำปีฟังก็ได้นะคะ
คุณนายครับ
จ้า
ผมนี่บ่กล้าสิเว้าบอกกล่าวความเห็น แนวว่าเป็นคนงานแล้วแต่คุณนายบัญชาใส่ มีแนวใดบกพร่องตักเตือนบอกผมแน่ ว่าแต่คุณนายสั่งใส่นั่น ผมนี่ทำได้คู่ซุแนวล่ะครับ คุณนาย
เฮ็ดได้ทุกแนวอีหลี
เฮ็ดได้เบิดซุแนวล่ะครับ คุณนาย
คุณสมพงษ์คะ
ครับ
คันแม่นเฮ็ดได้ทุกแนวนี่ถูกใจจำปีอย่างมากเลยค่ะ คุณสมพงษ์
ครับ
ตอนนี้น่ะนะ คุณสมพงษ์ฮู้บ่ คุณสมพงษ์จะได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ
ได้เลื่อนตำแหน่งจากคนงานทาสีนี่ เป็น
เป็นพนักงานเลขาฉันนี่แหละค่ะ
เอาละสิ คุณนายว่าหยังก่อครับ ผมหูบ่ค่อยดีครับ
ตำแหน่งเลขาฉันนี่แหละค่ะ
ว้าว เจ๊
เออ เลียขากูบ่เคยเลีย กูเคยเลียแน่แต่กะโปกับจานฮ้าง
โอ้
โอ้ย เดี๋ยวล่ะเดี๋ยว มันบ่แม่นเลียขาเพิ่นว่าวังหัน เลขา เลขา
เลขาแม่นบ่
เลขาคือผู้ใกล้ชิดสนิทสนม ผู้
โอเค เข้าใจแล้ว
จัดการเลย
ขอขอบคุณอย่างเต็มที่ พร้อมกับความหวังดี คุณนายนั้นได้ย่อยืน
สนใจแม่นบ่ สนใจแม่นบ่คะ
ให้สิทธิ์หลายกว่าผู้อื่น ทำงานดีกว่าเพื่อน มาย่อเลื่อนตำแหน่งผม ย่านบ่สมหน้าที่ แนวฐานะผมคนจน เคยแต่ทนทำงานหนัก แบกหามมาจนดาน บ่อาจไปเทียมทาน ย่านบ่สมศักดิ์ศรี ผมนี่ศึกษาต่ำ
การศึกษาจำปีก็บ่ต้องการดอกนะคะ
ขอได้แต่งานทำ นับว่าบุญผู้ข้าแล้ว คุณนายท่าน ขอบพระคุณ นี่น้อง